สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เตรียมลาไทยไปเรียนต่อต่างประเทศ ใจหายนางเอกชื่อดัง เบรกงานในวงการ เตรียมเรียนต่อที่ออสเตรเลีย จากที่ทราบกันว่านาวทิสานาฏสอนศึก นางเอกสาวชื่อดังแห่งช่อง7เตรียมบินไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย แฟนคลับต่างใจหายจะไม่ได้เห็นผลงานของเธอสักพัก และต่างอยากรู้ว่าเธอนั้นจะหายไปนานหรือเปล่า และ comeback วงการบันเทิงอีกไหม หรือจะลาวงการบันเทิงไปเลย ล่าสุด 7 มกราคม 66 เธอเปิดใจผ่านสื่อบอกว่า เป็นช่วงเวลาที่ว่างมากๆ เลยอยากลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อ คร่าวๆตอนนี้ไปตอนเดือนมีนาคมนี้ แต่เรื่องวันต้องรอทางนู้นตอบมาว่าวันไหน ไปหาประสบการณ์เฉยๆ ถามว่าไปกี่เดือน ก็บอกไม่ได้ว่าไปนานแค่ไหน และตอนนี้ก็เคลียร์งานหมดแล้วด้วย และยืนยันไม่ทิ้งวงการบันเทิง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ